สวัสดีครับผมอยู่กับพวกเรา WeBlox อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ Rank up กันนะครับหรือว่าเป็นการสอบเลื่อน Rank เนาะก็อันนี้จะเป็น Discord ของเอ่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ Demon Slayer RPG สอง นะครับโอเคก่อนอื่นผมจะมาสอนวิธีการเข้า Discord กันก่อนเนาะโอเคครับตรงนี้นะครับจะเป็นหน้า description ของเซิร์ฟเวอร์นะเข้ามาตรงนี้เลยแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้อันนี้จะเป็นของ Demon Corp นะครับแล้วก็ copy link ตรงนี้ไปเลยนี่แล้วก็อันดับแรกก็เปิดครับแล้วก็จอยกรุ๊ปไปนี่อย่างนี้อันนี้คือผมจอยกรุ๊ปไปแล้วนะจอยกรุ๊ปไปเลยแต่ถ้าใครเป็น Demon นะครับก็อันนี้ครับจะเป็นรูปมูซันเนาะโอเคก็ส่วน Link Discord นะครับพอเราจอยกรุ๊ปแล้วเราก็เลื่อนขึ้นมานี่คือ Link Discord นะครับก็จะเป็น Discord หลักของ Demon Slayer Corp Demon Slayer นะครับนี่จะเป็นแบบจะเป็นรูปนี้แล้วเราก็พอจอยเข้ามาเนาะก็ Verify อะไรให้เรียบร้อยมันจะมีช่อง Verify แต่อันนี้ผม Verify ไปแล้วทำให้ดูไม่ได้แล้วก็มาที่ช่อง Faction เลยครับพอ Verify เสร็จเราก็จะเจอกับ Demon Slayer Corp แล้วก็ Demon นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Demon Slayer Corp ก็จอยอันนี้ส่วน Demon ก็อันนี้นะครับกดเข้าไปเลยปุ๊บเราจะได้เป็นหน้าต่างนี้มาก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับแล้วก็ Verify อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นก็ผมแนะนำนะปิดแจ้งเตือนไว้นี่ปิดแจ้งเตือนไว้ของผมเลยแล้วก็มาเปิดแค่ตรงนี้ตอนนี้ผมเป็นฮิโนโตะแล้วนะครับผมมันก็เลยขึ้นฮิโนอีเวนต์เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆยังเป็นมิซึโนโตะอยู่มันก็จะขึ้นเป็นยศของเพื่อนๆนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับแล้วก็มาเปิดตรงนี้ notification setting นะครับแล้วก็เปิด all message ไปมันจะแจ้งเตือนนะครับพอเราเข้ามาในนี้ปุ๊บเราสอบเสร็จสอบอะไรสมมุติว่าเราชนะเราก็จะมีต่อตรงนี้ครับเป็นช่อง bot command นะเราก็จะมาพิมพ์ get role เพื่อจะเอาแบบเลื่อนยศนะครับอย่างคนนี้ก็ซึจิโนโตะไปเป็นฮิโนโตะเนาะก็ง่ายๆครับวิธีเลื่อนยศแล้วก็เล่นสู้ไปเรื่อยๆแต่ว่าแต่ละยศก็จะมีความแตกต่างกันในการเลื่อนขั้นนะครับผมหาอ่าไอ้นี่ก่อนวิธีการเลื่อนยศของแต่ละยศ อ่า ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นโดโจเนาะ โดโจคืออะไร โดโจก็คือห้องเรียกว่าห้องสำหรับฝึกปราณนะครับ ที่จะมีเสาหลักเนาะ ของแต่ละที่ ของแต่ละ อ่า ปราณ นี่ครับ เขาก็จะมาเปิดโดโจเพื่อให้เราเข้าไปฝึกฝน มันก็จะมียศ มีห้องให้เราฝึก แล้วก็จอยไปเลยตามปราณของเราเนาะ ก็จะเป็นคุยกัน โอเค ผมหาวิธีเลื่อนยศไม่เจอ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ในวิดีโอแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะสำหรับคนที่อยากรู้การเลื่อนยศนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ชมจนจบนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เราเป็นช่องใหม่เนาะ จะขอบคุณมากๆถ้าช่วยกันกดติดตามนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ